ฟังข่าวเช้านี้กับบีกมลาสน์ค่ะ เช้านี้อังคารที่ 7 มกราคม 2568 ผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาต้องอยู่อย่างหวาดผวานะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีผู้ชายคนหนึ่งที่ไปก่อเหตุข่มขืนผู้สูงอายุถึง 9 คน 9 คดีด้วยกัน และที่สำคัญคนร้ายยังลอยนวลอยู่เลย ยังปิดคดีนี้ไม่ได้นะคะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ค่ะ หลังจากตำรวจนั้นไปจับกุมชายคนหนึ่งนะคะ ที่ก่อเหตุก็คือบังคับขืนใจคุณยายอายุ 75 ปี ให้สำเร็จความใคร่ให้เขา ผู้ชายคนนี้มีศักดิ์ก็คือเป็นอดีตลูกเขยของผู้เสียหายเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวก็ต้องมีการนำ DNA ของผู้ชายคนนี้ไปตรวจนะคะ ว่ามีความเชื่อมโยงกับ 9 คดีก่อนหน้านี้หรือไม่ค่ะ คุณยายสมใจแกก็เล่าทั้งน้ำตาละค่ะว่าคือตอนนั้นเนี่ยนอนอยู่ในบ้าน จู่ๆนายสมคิดเดินเข้ามาทำทีพูดคุยเล็กน้อย แล้วก็จู่โจมเข้ามาล็อกตัวพยายามที่จะกระทำชำเรา พูดตะคอกว่าเสพยาบ้ามา 20 เม็ดเกิดอารมณ์ แล้วก็ขู่ยายบอกว่าถ้าร้องเนี่ยจะให้คนมาฆ่าให้ตายนะคะ ก็บังคับให้ยายช่วยสำเร็จความใคร่ให้ แต่ว่ายายไม่ยอมค่ะ ก็เลยถูกตบหน้าไป 2-3 ครั้ง แล้วแรงคนแก่นะคะ นึกถึงสภาพคนแก่ 75 ปีแล้วอ่ะ สุดท้ายคุณยายก็ต้องยอมอะค่ะก็คุณยายก็ต้องยอมที่จะแบบไปทำอย่างว่าไปสำเร็จความใคร่ให้กับนายสมคิดคนนี้นะคะ ไม่จบเท่านั้นค่ะ เมื่อวันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมานายสมคิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งพยายามที่จะบังคับขืนใจ คุณยายก็เลยร้องให้คนมาช่วยนะคะเคราะห์ดีเพื่อนบ้านได้ยินค่ะ ก็เลยเดินมาที่บ้านสุดท้ายนายสมคิดก็หนีไป แล้วก็พูดท้าทายแบบนี้ค่ะ บอกว่า ตำรวจโคราชจับกูไม่ได้หรอกพอพูดแบบนี้ยายกลัวมากค่ะก็เลยต้องหอบเสื่อหอบหมอนไปนอนอยู่ริมถนนเนี่ยก็เป็นภาพที่น่าสะเทือนใจให้กับชาวบ้านที่เห็นเป็นอย่างมากเลยนะคะ ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยมีการร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็แจ้งให้ทางตำรวจเข้ามาดูด้วย ทำให้ทางพันตำรวจเอกวีรพลนะคะ ท่านเป็นผู้กำกับการสภ.ปากช่องแกก็ลงพื้นที่ไปเนาะนำข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กับคุณยาย แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะจับคนร้ายให้ได้วันนี้เลย คือเรื่องนี้แกพูดเมื่อวานเนาะ แล้วตำรวจก็ทำได้ตามที่รับปากไว้จริงๆอะค่ะวันเดียวกันเลยที่ตำรวจลงพื้นที่ไปเยี่ยมคุณยายนะคะ ก็สามารถจับกุมนายสมคิดได้ที่อุบลราชธานีค่ะ ก็คุมตัวไปนะคะ ให้ทางผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ได้สอบสวนคลี่คลายคดี หาความเชื่อมโยงว่าไปเกี่ยวข้องกับ 9 คดีที่มีการข่มขืนยายก่อนหน้านี้หรือไม่นะคะ เรื่องราวนี้เนี่ยทำให้มีคำสั่งย้ายพันตำรวจเอกณรงค์ผู้กำกับการสภ.บัวใหญ่ไปช่วยราชการแล้วนะคะ โดยขาดจากต้นสังกัดเลย แต่ใดก็ตามค่ะสำหรับคดียาย 9 คนที่ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วเนี่ยแบ่งเป็นพื้นที่อำเภอบัวใหญ่ 5 คนอำเภอโนนแดง 1 คนอำเภอบ้านเหลื่อม 2 คน แล้วก็อำเภอแก้งสนามนางอีก 1 คน พฤติกรรมของคนร้ายคล้ายๆกันเลยค่ะ ก็คือ เลือกเป้าหมายเป็น